ถ้าเอาพื้นฐานนะคำว่าศิลปินก็คือคนที่สร้างสรรค์งานศิลปะ สร้างอะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมาเพื่อที่จะสื่อสารกับผู้อื่น จริงๆทุกคนสามารถที่จะใช้ภาษาสื่อสารด้วยกันได้ไม่ว่าจะเป็นทางศิลปะหรืออะไรก็ตาม แต่ถ้าคนที่เราจะมองว่าเป็นศิลปินได้นั่นก็คือมีคนเรียกเราว่าศิลปิน สร้างสรรค์ไอ้ตัวศิลปะนั้นไม่ว่าจะเป็นแขนงใดก็ตามเนี่ยขึ้นมา ใช่ไหมโดยที่ตัวเองนั้นเป็นจุดเริ่มต้นใช่ไหมอาจจะหรือว่าอาจจะได้แรงบันดาลใจมาจากอะไรก็ตามแต่ว่าสามารถที่จะสร้างสิ่งใหม่ขึ้นมาได้นะและเป็นที่ยอมรับนับถือนะเป็นที่ยกย่องได้ ศิลปะนี่มันรับ ได้จากอะไรเดีย ผัสสะ5ประการใช่ไหม หูได้ยินเสียงไพเราะหรือเสียงอะไรก็ได้ aggressive ก็ได้หรืออะไรก็แล้วแต่ ใช่ไหมตาได้ดูอะไร ใช่ไหมสัมผัสอะไร รสชาติของสิ่งที่เห็นนั้นเป็นยังไง กลิ่นใช่ไหมจมูกได้กลิ่นอะไรอะไรอย่างเงี้ยผิวกายที่เราสัมผัสหรือว่า อะไรอะลิ้นใช่ไหมที่เรารับรสชาติอะไรได้อันนั้นใช่ไหมผัสสะ5ประการนี้มีหน้าที่รับรสชาติต่างๆใช่ไหมแล้วก็สมองนั้นได้ทำงานแปลความตีความมันอย่างไรนั่นก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของคนดู ดนตรีก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จำเป็นนะแล้วก็คิดว่ามันเป็นสิ่งแรกๆของโลกที่มันเกิดขึ้นมาพร้อมๆกับมนุษย์ นะฮะ ผมทำหลากหลายผมทำทุกประเภทงานศิลปะเพราะฉะนั้นเวลาประเด็นหนึ่งมาเราก็ต้องเลือกใช้ ภาษาสื่อสารชนิดหนึ่งที่จะเหมาะกับสถานการณ์เหมาะกับออเดียนซ์อะไรพวกนี้ เหมาะกับบริบททางสังคมในเวลา ที่แตกต่างกันอะไรอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเป็น ทำเป็นประติมากรรม ที่เป็นสื่อผสมทำ painting ก็ทำอยู่พอสมควรแล้วก็ ทำพวก งานวิดีโอ นะแล้วก็หรือประติมากรรมที่มีการประกอบด้วยเสียงอะไรอย่างเงี้ย หรือแม้กระทั่งงานที่เป็นกิจกรรม ต่างๆที่ใช้ผู้คนจำนวนมาก งานศิลปะมันก็ควรจะอยู่บนพื้นฐานที่คนมีส่วนร่วมแต่มากบ้างน้อยบ้างยังไงนะ Documenta ครั้งที่ 12 ที่เมืองคาสเซิลเยอรมนีเนี่ยก็เป็น exhibition สำคัญนะคือว่าทุกๆ5ปีถึงจะจัดครั้งหนึ่งก็ใช้ กิจกรรมนี่แหละเป็นตัวหนึ่งที่ทำงาน เป็น proposal หนึ่งที่เสนอให้กับ Documenta ให้กับ Curator ก็เสนอไปว่าเราจะทำ นาข้าวขั้นบันไดขึ้นมา ใช่ไหมฮะที่ เนินปราสาท ที่อยู่บนภูเขา ก็ ก็ใหญ่มากคือมองจากในเมืองเข้าไปเห็นไอ้ผลงานตัวนี้นะฮะแล้วก็ เพราะฉะนั้นมันจึงต้องใช้คน เยอะๆนะ ประเด็นอยู่ที่ว่าที่นั่นมันไม่เคยมีนาข้าว มันปลูกไม่ได้ ซึ่งก็เป็นประเด็นหลักของเราเหมือนกันว่ามันปลูกไม่ได้นี่แหละสำคัญมากเลยเพราะว่าในปัญหาของงานนาข้าวก็คือปัญหาของคน ใช่ไหมซึ่ง เข้าใจใช่ไหมว่างานนาข้าวที่มันปลูกในเมืองไทยเนี่ยมันไม่ได้ปลูกคนเดียว ใช่ไหมไม่เหมือนสมัยนี้เอารถไถเอาคนรู้จักแค่2คนรถไถ ชาวนารู้จักอยู่2คนก็คือรถไถ คนขับรถไถกับอีกคนลงสี เจ้าของลงสีเขาก็มาไถแล้วก็มาเกี่ยวหายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวนั้นเป็นตัว culture หลักที่ทำให้ เรามองเห็นว่าไอ้การมีส่วนร่วมของคนเนี่ยสำคัญมาก เพราะว่ามันได้บ่งบอกไอ้ตัววัฒนธรรม และวัฒนธรรมนี่มันบ่งบอกถึง ระบบเศรษฐกิจใช่ไหมฮะระบบของการอยู่ร่วมกันทางสังคมด้วย ในขณะที่โลกกำลังเปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ ตะบี้ตะบันทำแต่เรื่องของระบบทุนนิยมหรือว่าอะไรต่างๆคือเหมือนกับว่าเราไม่มีตัวเลือกอื่นแล้วเราต้องใช้วิธีนี้วิธีเดียวผมก็เลยหยิบ ไอ้ประเด็นของการอยู่ร่วมของคนแล้วก็ในสังคมนี่แหละมาเป็นตัว เนื้อหาหลักการเอาแนวความคิด โครงสร้างทางระบบใช่ไหมที่เป็นระบบของการเอื้อเกื้อหนุนกันเนี่ย การพึ่งพาอาศัยเนี่ยมาใช้ พอเราพูดถึงระบบนาข้าวปุ๊บหรือว่าเราพูดถึง landscape ที่จะถูกปรับเปลี่ยนไปเป็นนาข้าวปุ๊บ คนก็หลั่งไหลมาช่วยเราเยอะพอสมควรนะรวมๆแล้วผมคิดว่าทั้งโครงการผัดไปผัดมาน่าจะมีไม่น้อยกว่า 60-70 คนที่เข้ามาร่วมของ คนที่เข้ามาร่วมกับเราเนี่ยไม่มีเราไม่เคยจ่าย สักกระหลึงหนึ่งใช่ไหมฮะแต่ว่า ก็ได้รับการตอบรับที่ดีคือคนยินดีที่จะเข้ามาช่วยแต่ในตัวกระบวนการของการปลูกข้าวทั้งหมดแล้วก็การสร้างสัมพันธภาพของคนเหล่านั้นเข้าด้วยกันเนี่ย เราไม่ได้ใช้เงิน หนังสั้นนะฮะครึ่งชั่วโมงประมาณ มันเป็นหนังใบ้ นะคืออยู่บนพื้นฐานของการทำหนังใบ้ หนังใบ้จริงๆมันไม่ได้ใบ้ พอเวลาเรา present ทุกครั้งมันจะต้องมีดนตรีประกอบมี sound อะไรต่อมีอะไรเข้าไปประกอบซึ่งทำให้ คนเข้าถึงอรรถรส นะหรือว่าเข้าถึงเป้าหมายของหนัง ในทาง บางทีก็ในเชิงความหมายบางทีถึงการอรรถรสของการเล่าเรื่องให้เกิดการ ติดตาม ต่อเนื่องไปนะหรือว่าเรื่องของ emotional หรือว่าอารมณ์ความรู้สึก นอกเหนือจากภาพที่เห็นก็มีดนตรีเข้าไปมีส่วนประกอบ สิ่งที่ไม่เข้ากันระหว่างความเป็น โลกของอุดมคติ ความคิดคนละด้านกัน กับอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องแบบคิดแบบพื้นๆสามัญเลยอะไรอย่างเงี้ย เป็นงานประติมากรรม นะประกอบเสียงนะเป็น installation ขนาดใหญ่นะครับที่ตอนนั้นแสดงที่ปูซานเบียนาเล่ <coughs> ตัวประติมากรรมนั้นเป็นเขากวาง จริงๆก็คือเขาของสมันนะซึ่งเราได้ต้นแบบนั้นมาจากคนหนึ่งที่เขามี ของดั้งเดิมอยู่ นะแล้วก็ถอดพิมพ์ออกมาแล้วทำเป็นเซรามิกสีขาว นะวางอยู่บนพื้น เนี่ยที่ถูกราดด้วยน้ำมัน พื้นที่ทั้งหมดประมาณ300ตารางเมตรติดตั้งลำโพงเอาไว้รอบๆนะพูดถึง เสียงเป็นเสียงของคน5ภาษาด้วยกันนะก็จะมีภาษาอังกฤษภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น ภาษาไทยแล้วก็ภาษาเกาหลี เหตุใดบ้างที่ทำให้กวางหรือเนื้อสมันตัวสุดท้ายนั้นน่ะมัน
เนื้อ
The last
ตายลง
สมันตัว
deer was killed by a
最后 一只
สุดท้าย
drunk man
鹿
ตายด้วย
with a bludgeon in his
被手持
ท่อน
hand.
棍棒的醉汉杀了。
ไม้ใน มือของชาย
The last deer was killed by a man who had a gun.
ผู้เมามาย
最后一只鹿
The last
เนื้อ
被
deer died
สมัน
拥有
of old
ตัว
枪 支的人
age in a zoo.
สุดท้ายตายด้วย
杀了。
The last
ไอตัว
ผู้มี
deer was
ซาวนี่
ปืน
最后
ก็จะ
mauled by a
一只鹿
อยู่ใน
gang of
เสียง
มือ
hungry
ต่างๆนี่ก็จะเร
老死
belligerents.
นดอมไปจะมี
在动物园里。
เนื้อสมัน
The last deer died for a
ใกล้บ้าง
ตัว
ไกลบ้าง
man who claimed the right
สุดท้ายตาย
最后一只
ซ้อนทับ
ด้วย
鹿
กันบ้าง
สิ้นอายุ
被饥饿的
แล้วก็หลากหลาย
ขัยใน
村民
ภาษาซึ่ง
สวนสัตว์
屠宰。
deer died for a priest who did not commit to
หมายถึงว่าคน ดูเมื่อเข้าไปอยู่ใน
เนื้อ
morality.
最后
สมัน
พื้นที่
一只鹿
ตัว
ตรงนั้นแล้วเนี่ยก็จะ
The last deer was killed
สุดท้ายตาย
被
ได้ยินเสียงแว่ว
ด้วย
将
ออกมา
ชาว
枪无
แล้วก็
บ้าน
平等
คนก็จะเงี่ยงหู
ผู้คิด
权利
ฟังแล้วก็
ร้าย
ค่อยๆ
To a blind scholar with
ปะติดปะต่อว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมัน
เนื้อสมันตัว สุดท้ายตาย
The last deer was shot by the
คืออะไร
ด้วย
นะฮะ
ผู้อ้างสิทธิ์แห่งความ
bow of a lost hunter.
มากแล้วนะก็ตั้งแต่เข้าใจว่าตั้งแต่มีมนุษย์มาแหละเคาะกะลาเคาะก้อนหินกระดูกสัตว์อะไรมันก็เป็นนับว่าเป็น เรื่องของเรื่องราวของดนตรีให้ดนตรีนั้น เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ละครนั้นมัน เป็นองค์ประกอบสำคัญของละครด้วยซ้ำนะของไอ้งานโอเปร่าหรือว่างานการละครอะไรต่างๆภาพยนตร์ ใช่ไหมฮะภาพยนตร์ก็ develop จากละครมาอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า ดนตรีประกอบบทกวี นะอันนี้ก็ขยับมาอีกหน่อยนึงอะไรเงี้ยหรือว่าบางทีจริงๆอย่างการเล่นลำตัดหรือว่าไอ้ อะไรพื้นบ้านพวกนี้ก็คือดนตรีที่ประกอบกับเสียงคนแล้วก็ประกอบกับงานวรรณกรรมที่คิดขึ้นมาในตอนนั้น อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งสำหรับศิลปะที่เป็น contemporary หรือว่าเป็นศิลปะร่วมสมัยเนี่ยมันมีการ cross กันหมดแล้วมันมีการก้าวข้ามเส้นแบ่งพวกนั้นเราก็จะไม่ค่อยจำแนกว่ามันคือศิลปะจำพวกไหน เราเริ่มไม่แบ่งมัน ใช่ไหมเราก็จะเห็นอะไรหลายๆอย่างในงานศิลปะที่มีการใช้ มีเดียหลายๆอย่างโดยเฉพาะดนตรีเนี่ยเข้ามา ใช่ไหมถึงแม้ดนตรีนั้นจะเป็นบทเพลงหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นแค่ เสียงสูงๆต่ำๆเป็น element ต่างๆนะผมคิดว่าสิ่งเหล่านั้นศิลปะ จำเป็นหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับว่า ตัวศิลปินเองนั้นเห็นว่ามันจำเป็นหรือเปล่าใช่ไหมศิลปะนั้นรับรู้ด้วย5ประการเราจะใช้มันสักเท่าไหร่เราจะใช้ทั้ง5ไหมหรือว่าเราจะใช้ มันเพียง1อย่าง2อย่างอันนี้ ก็ว่ากันไปตามนั้น